ห้า วิธีนี้ที่จะช่วยกู้น้ำนมของคุณแม่หลังคลอดให้มีดังเดิมมีวิธีไหนบ้างคุณแม่แม่ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึง ห้า วิธีที่คุณแม่จะใช้ในการกู้น้ำนมให้คุณแม่มีน้ำนมกลับมาดังเดิมซึ่งการที่คุณแม่จะกู้น้ำนมนะคะจะต้องไม่ห่างหายจากการบีบปั๊มหรือว่าให้ลูกดูดเนี่ยนานจนเกินไปแล้วก็คุณแม่สามารถบีบนะหรือว่ากระตุ้นแล้วยังมีน้ำนมที่ไหลออกจากเต้านมทั้งสองข้างหากห่างหายไปนานแล้วนะคะบีบดูแล้วไม่มีน้ำนมออกเลยเนี่ยคุณแม่จะกระตุ้นให้น้ำนมกลับมาดังเดิมเนี่ยบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างยากแต่ห้าวิธีนี้ถ้าใครที่ยังพอมีน้ำนมอยู่บ้างแต่น้ำนมไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะคะอยากน้ำนมมาเยอะเหมือนตอนแรกคลอดคุณแม่มีวิธีไหนบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ฟังกันเลยนะสำหรับวิธีแรกนะคะก็คือคุณแม่จะต้อง ให้ลูกดูดให้ลูกเข้าเต้าการบีบการปั๊มนะคะอย่าให้ตกรอบทำให้ได้ทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือถ้าไม่มีเวลาในการทำทุกสองชั่วโมงจริงๆก็อย่าให้เกินสามชั่วโมงแล้วก็ทำสม่ำเสมออย่าให้ตกรอบนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆวันหนึ่งจะต้องบีบหรือปั๊มหรือเอาลูกเข้าเต้าเนี่ยให้ได้อย่างน้อยแปดครั้งต่อหนึ่งวันนะคะเพราะหากมีการบีบการกระตุ้นการปั๊มการนำลูกเข้าเต้าอยู่เรื่อยๆนะคะฮอร์โมนของเราก็จะมีการสร้างออกซิโตซินโปรแลคตินนะมีการสร้างแล้วก็การหลั่งน้ำนมอยู่เรื่อยๆนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำนมก็กลับมาค่ะ วิธีที่สองนะคะที่จะช่วยในการกู้น้ำนมของคุณแม่กลับมาดังเดิมก็คือคุณแม่จะต้องไม่เครียดนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดหรือวิตกกังวลไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่เรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าเครียดแล้วก็กังวลมากจนเกินไปบางคนกังวลอยากมีน้ำนมอยากมีน้ำนมน้ำนมมาน้อยน้ำนมไม่พอเครียดกังวลมากจนเกินไปก็ส่งผลทำให้น้ำนมหลั่งน้อยได้เพราะฉะนั้นนะคะอย่าเครียดหรือกังวลมากจนเกินไปนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วิธีที่สามนะคะก็คือคุณแม่จะต้องดื่มน้ำนะคะดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำขิงเนี่ยให้ได้อย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตรลิตรเลยนะคะดื่มให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าให้ต่ำกว่าสองลิตรต่อหนึ่งวันเป็นน้ำเปล่าน้ำอุณหภูมิห้องน้ำอุ่นน้ำเย็นหรือแบบไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าดีที่สุดก็น้ำอุ่นนะคะจะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดด้วยนะหรือเป็นน้ำขิงอุ่นๆก็จะยิ่งดีนะคะดื่มให้ได้วันหนึ่งอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรจะช่วยให้น้ำนมของคุณแม่มาดีขึ้นด้วยวิธีที่สามนะคะก็คือ ขออภัยนะคะ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือคุณแม่ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจะลดหุ่นกินน้อยๆนะ กินอาหารตามใจปาก กินอาหารไม่มีประโยชน์ ไม่ครบห้าหมู่ ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะสร้างน้ำนมมาเพื่อที่จะให้ลูกนะคะ เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อาจจะรับประทานอาหาร กระตุ้นการสร้างน้ำนมด้วยนะคะ ในช่วงที่เรากำลัง เร่งน้ำนมให้มาดังเดิมเนาะ อาหารนั้นก็เช่นแกงปลีแกงเลียงมะละกอสุกนะคะ หรือว่าอะไรเยอะแยะนะ ขิงผัดขิงอะไรเงี้ยค่ะ มีเยอะแยะมากมายที่เป็นอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนมให้มากขึ้น ถ้าทำสามข้อนะคะ เข้าเต้าอย่าให้ตกรอบหรือบีบแล้วปั๊มนะคะ นอนให้พอดื่มน้ำให้พอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แค่นี้ทำสม่ำเสมอก็เพียงพอมาแล้ว แต่วิธีที่ห้านะคะ บางคนอาจจะแบบไม่มีเวลาในการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ อยากมีทางลัดที่ช่วยนะคะ อาจจะใช้ยากระตุ้นการ สร้างหรือว่าหลั่งน้ำนม หรือว่าอาจจะใช้ยาสมุนไพรนะคะ หรืออาหารเสริมช่วยในการสร้างหรือว่าหลั่งน้ำนม อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ แต่อาจจะเป็นวิธีลัดอาจจะไม่ยั่งยืน อาจจะได้ทานต่อเนื่อง ซึ่งราคาเหล่านี้ก็อาจจะค่อนข้างแพงสำหรับอาหารเสริมกระตุ้นน้ำนมด้วยนะคะ คุณแม่ลองสี่วิธีนั้นดูสำคัญอยู่ที่สุดก็คือทำให้สม่ำเสมอทำให้ต่อเนื่องนะคะ ไม่ท้อก่อนไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ทำแบบนี้เป็นเรื่อยเดี๋ยวน้ำนมของคุณแม่ก็กลับมาดังเดิมนะคะ ถ้ากรณีที่น้ำนมน้อยมากๆหรือไม่มีเลยนะคะ ทำแบบนี้อาจจะทำให้น้ำนมไม่มาหรือมาน้อยได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำห้าข้อที่โค้ชแนะนำลองประเมินน้ำนมดูก่อนนะคะ ว่าน้ำนมเรามีมากน้อยแค่ไหน จะทำทั้งห้าวิธีนี้จะช่วยได้ไหม นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่น้ำนมหดหายไปแล้ว น้ำนมเหลือน้อยแล้วอยากกู้น้ำนมกลับมาดังเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ